ใช้เครื่องมือดี มีชัยไปกว่าครึ่งครับ งานก็จะไม่มีปัญหาไม่สะดุดไม่หยุดกลางคันนะครับ และนี่ก็คือสว่านไขควงไร้สายของ masaru แบรนด์ดังจากญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้อัปเกรดให้แรงกว่าเดิมนะครับ แรงกว่าทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้ 90 ให้แรงบิดถึง 90 นิวตันเมตรนะครับ เป็นมอเตอร์ brushless 3,000 รอบต่อนาทีนะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่นี่อัปเกรดใหม่เหมือนกันนะครับ เป็น power turbo นะครับ 16.8 โวลต์นะครับ ตัวนี้สามารถปรับแรง torque ได้ถึง 23 ระดับนะครับท่านผู้ชม เก่งทั้งงานเจาะงานขันสกรูนะครับ ตัวนี้จับดอกสว่านได้สูงสุด 10 มิลนะครับ เวลาจะขันสกรูนะครับ ก็ถอดหัวออกแบบนี้นะครับ แล้วก็ดอกไขควงใส่นะครับ หรือว่าท่านใดจะเอาดอกไขควงมาจับ ตรงปลายนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับนี่นะครับ ปรับระดับได้ 2 ระดับนะครับ ช้าเร็วด้านบนนะครับ แล้วก็สามารถปรับระดับได้ที่ไกปืนนี้ด้วยนะครับนี่ครับ ช้าเร็วตามมือเลยนะครับ นี่นะครับ มีไฟ LED ส่องแสงสว่างนะครับ แล้วก็มีไฟ LED บอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับอ่ะท่านใดสนใจอยากจะมีไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้เหมาะกับช่างมืออาชีพ ช่างมือใหม่และพ่อบ้านแม่บ้าน DIY นะครับ มีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนนะครับ อยากได้ของดีๆ มีคุณภาพนะครับ ไว้ใช้งานก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ